สวัสดีครับวันนี้ขอพาเพื่อนๆมาอยู่ที่โครงการแกรนด์วิลล์อยุธยานะครับในตัวเมืองอยุธยาเลยนะครับโดยวันนี้นะครับจะเป็นบ้านมือหนึ่ง Pool Villa นะครับผมขนาดกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวาเลยนะครับพื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนี่ครับตามรูป perspective ตามรูปสเก็ตนะครับเนี่ยสวยมากเลยตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็นี่ฮะเป็นโซนของพวก built-in ต่างๆนะครับซึ่งเราจะได้ไปตามรูป perspective นี้เลยนะครับผมซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านมือหนึ่งเลยนะครับผมของโครงการแกรนด์วิลล์ครับอยู่หน้าโครงการเลยนี่จะเป็นห้องครัวครับซึ่งสวยมากบ้านใหญ่มากๆนะครับผมมีสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัว built-in หนึ่งห้องรับรับแขกกว้างขวางมากๆเลยนะครับแล้วก็หน้าบ้านหลังเนี้ยหันทิศตะวันออกรับแดดยามเช้านะครับสว่างแน่นอนจอดรถได้สี่คันเลยทีเดียวนี่ครับขนาดบ้านนะครับผมแล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยก็ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับผมนี่ฮะนี่ครับอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะครับผมของหลังอีกหลังนึงครับที่เสร็จแล้วนะครับผมนี่ฮะด้านนอกนี่ครับสระว่ายน้ำก็ใหญ่มากๆเลยครับกว่าสามสิบกว่าตารางเมตรเลยนะครับผมนี่นี่ครับเป็นภาพจริงนะครับผมของบ้านหลังที่เสร็จแล้วแต่ว่าบ้านหลังที่ผมขายเนี่ยกำลังจะเสร็จใกล้เสร็จแล้วนะครับผมราคาดีมากๆอยู่กลางเมืองอยุธยาเลยแล้วก็เป็น Pool Villa สุดหรูใหญ่มากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่มองหาบ้านอยู่ใจกลางเมืองอยุธยาจะเป็นบ้านหลังแรกนะครับหรือบ้านหลังที่สองเอาไว้พักผ่อนตากอากาศวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมบ้านสวยๆจากโครงการคุณภาพแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับทักเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ